สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by Pat นะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของคุณที่เกิดในราศีกรกฎ หรือชาวลัคนาราศีกรกฎสามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะเป็นพลังงานโดยรวม หากใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย แนะนำให้แอดไลน์ ID มาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวนะคะ ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยค่ะ เราจะเริ่มจากพลังงานของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ ไล่เรียงกันอย่างนี้แทบทุกคลิปเลย เรื่องราวความรักของคุณจะเป็นเช่นไรในช่วงเดือนธันวาคมนี้มาดูกันนะคะ <coughs> วันนี้จันแพทใช้ไพ่ 78 ดอนะคะ ทางออกทั้ง 78 บานมาเป็น ไพ่ไขปริศนาความ รู้สึก ของคุณชาวราศีกรกฎในเดือนธันวาคมนี้ เริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อนนะคะ Five of Pentacles Knight of Wands High Priestess The Empress The Magician ค่ะ ความรู้สึกของคุณมันจะรู้สึกเหมือนกับว่า น้อยอกน้อยใจก็ได้นะคะ มีความรู้สึกที่ เรียกได้ว่าขาดแคลน อาจจะขาดแคลนความเอาอกเอาใจ การเอาใจใส่จากคนรักคู่ครองก็ได้ เพราะเหมือนกับว่าคุณคาดหวัง อีกอย่างหนึ่ง แต่สิ่งที่คุณได้มันเป็นอีกอย่างหนึ่ง คุณอาจจะเกิดสภาวะแบบนี้ในช่วงตั้งแต่ต้นเดือน นะคะ ต้นเดือนธันวาคม นะคะ ไปจนถึงช่วงกลางเดือน มันเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่า เรียกร้องแล้วไม่เป็นไปอย่างหวัง ไม่เป็นไปอย่างที่คุณต้องการ นะคะ อาจจะต้องอดทนนิดนึง จนถึงช่วงประมาณกลางเดือนแล้ว หลังจากกลางเดือนไปแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ทุกอย่างจะคลี่คลายขึ้น คุณก็จะรู้สึกมีความสุขขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีความรู้สึกว่า คนรักของคุณกลับมาให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้น ใส่ใจกับคุณมากขึ้น อะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมของความรู้สึกของคุณที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคม และทีนี้เรามาดูว่าคนรักและคู่ครองของชาวราศีกรกฎเป็นเช่นไรนะคะ 5ดาบค่ะ ไพ่1เหรียญ ราชาถือเหรียญ ไพ่ The Fool และ8เหรียญ จะบอกว่าบางครั้งบางอย่างนะคะ สิ่งที่คุณกังวลหรือสิ่งที่คุณระแวง กลัวว่าเอ๊ะคนรักคู่ครองคุณจะมีใครหรือเปล่า ทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปไม่ได้สนอกสนใจคุณ จะบอกว่าพลังงานหน้าไพ่เขาอะมันไม่ได้โชว์มาถึงในเรื่องของ ปัญหามือที่3หรือการใช้เวลาไปกับเรื่องราวอะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นคุณ คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเขาอาจจะทำอะไรแบบไม่บอกไม่กล่าวคุณนะคะ แต่จริงๆแล้วลึกๆภายในใจเขาก็ยังมีความรู้สึกที่แน่นหนักมั่นคงกับคนรักและคู่ครอง บางครั้งเขาอาจจะทำงานมากไปหน่อย มีเกณฑ์ที่ต้องเดินทาง มีเกณฑ์ที่ต้องห่างเหินคุณไป ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของการเงิน การทำให้เกิดความมั่นคงในเรื่องของครอบครัว ซึ่งบางทีเขาอาจจะไม่ได้เอ่ยปากบอกกับคุณ หรือเล่าอะไรให้คุณฟังมากมายนัก มันอาจจะเป็นธรรมชาติของเขาก็ได้ ที่เขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรแล้ว <coughs> ไม่ต้องมา เป่าประกาศ ไม่ได้มา อธิบายให้คุณฟังนั่นเอง มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกน้อยอกน้อยใจในความไม่ใส่ใจของเขาไปบ้าง แต่พลังงานของเขามันไปโฟกัสกับเรื่องของการหาเงินหาทองซะมากกว่า เรื่องอื่นๆ อ่ะ 4ถ้วยค่ะ ไม่ใครก็ใครจะเกิดความรู้สึกไม่ค่อยพึงพอใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ในเดือนธันวาคมนี้ <coughs> The Chariot นะคะ แสดงว่ามันมีใครคนหนึ่งห่างเหิน มีเกณฑ์ที่เดินทางไกลออกไป Judgment อดทนนิดนึงค่ะ หลังจากกลางเดือนไปแล้วทุกอย่างจะกลับมานะคะ กลับมาให้ความสำคัญหรือกลับมาใส่ใจเหมือนเดิม 10 ดาบ ช่วงปลายๆท้ายๆของเดือนให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ทิ่มแทงทำให้รู้สึกอึดอัดฉะนั้นช่วงปลายๆเดือนให้ระวังคำพูดคำจานะคะ อย่าทะเลาะกันข้ามวันข้ามคืน หรืออย่า จะจบประโยคสุดท้ายด้วยความรู้สึกที่เขาเรียกว่าเอาผิดอีกฝ่ายหนึ่ง หรือความรู้สึกที่ ไล่บี้กันอะไรประมาณนี้นะคะ มันจะทำให้เสียความรู้สึกต่อกันได้ง่าย ใน period นี้นะคะ ก็มีในเรื่องของความห่างไกลในแง่ของระยะทาง อาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องไปทำงานต่างถิ่นต่างที่อะไรประมาณนี้ แล้วมันก่อให้ทำให้คุณชาวราศีกรกฎซึ่งเป็นชาวธาตุน้ำเป็นคนคิดมากอยู่แล้ว ก็จะคิดมากเพิ่มขึ้นหลายเท่านะคะ ว่าเหมือนกับคนรักไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ค่อยดูแล take care ความรู้สึกของคุณเลย เห็นงานสำคัญกว่า เห็นเงินสำคัญกว่า ใน period นี้เขาก็โฟกัสเรื่องเงินจริงๆนั่นแหละคุณ อ่ะ มาดูซิ อันนี้ใช้ไพ่ Precious Gem ดูซิจะบอกอะไร Orange Agate นะคะ Vibrancy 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 ไพ่จะบอกอะไรเอ่ย และ Protection Bloodstone และ Learning Yellow Jasper และ Joyfulness ความสนุกสนาน ร่าเริง อ่ะ ดูใบสุดท้ายสิ Successful Love โอ้ นะคะ ถึงมันจะมีปัญหา ถึงมันจะมีเรื่องราวที่มันอึดอัดใจนะคะ สิ่งต่างๆที่คนรักคู่ครองทำล้วนแล้วแต่เป็นการปกป้อง ล้วนแล้วแต่เป็นการที่ทำให้เลือกสิ่งที่ดีที่สุด นำความสุข นำความสำเร็จกลับมาสู่ครอบครัว เพราะฉะนั้นคุณต้องเรียนรู้ที่จะอดทน เรียนรู้ที่จะรอคอยนะคะ อย่า ทำอะไรให้ใจร้อนหรือเร่งเวลามากจนเกินไป ทุกอย่างมีเวลาของมัน ทุกอย่างมี step ของมันนะคะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปในด้านของความสัมพันธ์ อย่าเรียกร้องมากเกินไปว่าเขาไม่มีเวลาให้ไม่ได้สนใจคุณเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาไม่มีเวลาให้เขาอาจจะไปมุ่งหาความสำเร็จให้กับเรื่องของความรักและครอบครัวนะคะ หาความสุขมาให้ ซึ่งความสุขมันอาจจะต้องแลกมาด้วยการด้วยเงินด้วยทอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือทำเพื่อครอบครัวเป็นหลักๆ คุณก็อาจจะต้องอดทนและรอคอย ปล่อยให้เขาทำอะไรให้เต็มที่ แล้ว successful love ก็คือความสำเร็จในด้านของความรักจะกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วสำหรับคนที่มีคู่ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะ ค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีกรกฎนะคะ มาดูซิว่าพลังงานความรักของคุณในช่วงเดือนธันวาคมนี้เป็นเช่นไร The Lover Queen of Pentacles Three of Swords The Hierophant และ Knight of Wands ค่ะ <coughs> ดูเหมือนว่าคุณชาวราศีกรกฎในสถานะคนคบคนคุยคุณน่าจะคุยกับคนหลายๆคนนะ ไม่ได้คุยกับคนเพียงแค่คนเดียว มันบ่งชี้ว่าตัวคุณมีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม มีคนหลายคนให้ความสนใจคุณนะคะ มีทั้งคนอายุมากกว่า มีทั้งคนอายุน้อยกว่า แล้วดูแล้วคุณก็จะดูมีความรู้สึกว่าตัวเองดูเลอค่านะคะ มันยังมีเรื่องราวอะไรที่บางอย่างคุณอาจจะต้องสลับสับรางกันเอาเองนั้นในสถานะนี้นะคะ มันมีพลังงานของคนที่เข้ามาคบเข้ามาคุยกับคุณหลายต่อหลายคน มาดูซิว่าใครโดดเด่นในความรู้สึกของคุณนะ ชาวราศีกรกฎ พลังงานของใครที่โดดเด่นในความรู้สึกของคุณ 10 ถ้วย Seven of Pentacles Three of Pentacles Judgment และ Ace of Wands นะคะ มันเป็นพลังงานของคนที่คุณคุยแล้วคุณรู้สึก connect ด้วย คุณรู้สึกว่ามันมีอนาคตร่วมกัน คุณจะรู้สึก happy กับเขา กับคนคนนี้มากเป็นพิเศษ ซึ่งมันน่าจะมีมากกว่า 1 คนน่ะ นะคะ ดูแล้วก็น่าจะที่เด่นๆในความรู้สึกคุณน่าจะประมาณ 3 คน นะคะ แล้วคนทั้ง 3 คนนี้มันอยู่ในระนาบเดียวกัน คนหนึ่งมีความมั่นคงทางการเงิน คนหนึ่งมีความผูกพัน คนหนึ่งคุณรู้สึกว่ามันมีอนาคตร่วมกัน มีทิศทาง มันมีไฟ มันมีความรู้สึกที่กระตือรือร้น เพราะฉะนั้นคนที่คบคนที่คุยกับคุณ น่าจะมีไม่ต่ำกว่า 3 คน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ใจคุณพยายามเฉลี่ยให้ทุกๆคนเท่าๆกัน แต่จะมีอยู่คนหนึ่งแหละที่คุณรู้สึกพิเศษมากที่สุด แล้วคนคนนี้จะเป็นคนที่เหมือนกับ คุณคุยแล้วคุณคลิกอ่ะ <coughs> ทั้ง3คนหรือทั้งหมดที่เข้ามาคุยก็อาจจะเป็นคนไกลทั้งนั้นเลย อาจจะไม่ใช่คนใกล้ แล้วมันต้องใช้เวลาสะสมเพาะบ่มกันไปเรื่อยๆ มันจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นดีขึ้นทีละนิดนะคะ ทีนี้ พอมันดีขึ้นมากๆปุ๊บเนี่ย บางทีมันก็ตัดสินใจยากเหมือนกันนะ คุณจะรอดูว่าใครที่จะมีความ มั่นคง แล้วก็ไม่ทิ้งล้างห่างหายไปจากคุณก่อน นะคะ ส่วนคนไหนที่แบบว่า นานๆคุยทีอาจจะค่อยๆลดความสำคัญลงไป และในที่สุดก็จะห่างหายกันไป แต่ในพีเรียดนี้มันบ่งชี้ว่าชาวราศีกรกฎในสถานะของ คนคบคนคุยมีคนเข้ามาหาคุณค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ ดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนทั้งหมด พลังงานเป็นเช่นไร สี่ไม้เท้า คุณมีความสุขดีนะ ยิ่งคุณคุยกับใครแล้วแบบ โอ้ไพ่ The Star คุณมีการความรู้สึกที่มีความสุข แล้วคุณก็รอคอย อาจจะรอคอยการมาก็ได้ สี่ถ้วยนะคะ มีบางอย่างที่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ happy กับในบางคน Knave of Chalice โดยมากจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า ที่อาจจะทำให้คุณรู้สึก กังวลหรือรู้สึกเครียด ที่คุณรู้สึกกังวลหรือรู้สึกเครียด เพราะว่าเขาน่าจะค่อนข้างทุ่มเทหรือน่าที่จะโฟกัส กับความรักครั้งนี้ค่อนข้างมาก มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกกังวลไปนิดนึง แต่คุณก็มีความรู้สึกมั่นคงในเสน่ห์ของคุณ มั่นคงในความรู้สึกของคุณที่ว่าคนเหล่านี้ก็ให้ความสำคัญกับคุณ คุณมีความกังวลอยู่ลึกๆนั่นเองว่าถ้าทั้งหมดเนี่ยเขาจริงจังกับคุณแล้วเนี่ยคุณจะเลือกใคร นี่แหละคือความกังวลเล็กๆของคุณชาวราศีกรกฎในเดือนธันวาคมนี้นะคะอ่ะมาดูซิว่า ไพ่ Precious Gem นะคะ จะให้คำแนะนำอะไรต่อในความสัมพันธ์นี้นะ Engagement โอ้ การมั่นหมาย การมีพันธสัญญา อันนี้คือไพ่ Zebra Jasper ค่ะ และ ต่อมา Meaningful Dream นะคะ Meaningful Dream หรือ Green Jade หยกเขียว ไพ่หยกเขียว Meaningful Dream ก็คือ ความฝันอันมีค่า มีความหมาย Growing Together การเติบโตไปพร้อมกัน Unakite Communication การสื่อสาร และ A bridge สะพาน โอเค ไพ่ออกมาบอกว่านะคะ คนที่เข้ามาโฟกัสกับคุณเนี่ยล้วนแล้วแต่มีอนาคตด้วยกันทั้งนั้นนะ พร้อมที่อยากจะเติบโตไปพร้อมกับคุณ พร้อมที่จะสื่อสารคุณ พร้อมที่จะก้าวเข้ามาหาคุณ แล้วคุณเปรียบเสมือนเป็นคนที่ เขา imagine เอาไว้อะเหมือนภาพที่เขาคิดไว้ในใจอะไรประมาณนี้นะคะ ที่อยากจะมีความสัมพันธ์และเติบโตไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นในเดือนธันวาคมเป็นเดือนที่คุณอาจจะมีความสุขมีความอิ่มเอมนะ เพราะมันมีใครหลายคนให้ความสำคัญกับตัวคุณ อยากจะได้คุณเข้ามาอยู่ในชีวิตแทบจะทั้งนั้น เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎในสถานะนี้อาจจะต้อง ค่อยๆเลือกนะค่อยๆเลือกแล้วคัดคนที่ไม่สำคัญออกไปจากชีวิตให้เหลือเพียงหนึ่งเดียวนะคะเพราะดูเหมือนว่าพลังงานทั้งหมดที่มาห้อมล้อมรอบตัวคุณณขณะนี้ต้องการอนาคตที่พร้อมจะไปร่วมกันกับคุณแทบจะทั้งนั้นแต่คุณมีคนเดียวคุณอาจจะต้องเลือกเอาใครคนใดคนหนึ่งคนที่มีความรู้สึกคอนเน็กกับคุณมากที่สุดแล้วคุยกับคุณรู้เรื่องที่สุดคนคนนั้นแหละจะเป็นคนที่ ทำให้คุณ นะคะ มีเป้าหมายที่ดีมีการเติบโตที่ดีไปด้วยกัน และพยายามสื่อสารกันมากขึ้นมันจะเป็นหนทางหรือเป็นสะพานเชื่อมต่อทำให้จิตวิญญาณของคุณทั้งคู่เนี่ยมันได้คอนเน็ก ได้สื่อสารกันแล้วมันจะมี engagement พันธสัญญาและการมั่นหมายตามมาในที่สุดนั่นเอง นะคะจบแล้วสำหรับคนที่อยู่ในสถานะนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกับ คนโสดกันต่อเลยนะคะสวัสดีค่ะสถานะของคนโสด มาดูซิว่าเดือนธันวาคมนี้คุณเป็นเช่นไรคนโสดชาวกรกฎนะ Knave of Chalices ค่ะเด็กถือถ้วยขึ้นมา Seven of Pentacles The Hierophant Ten of Chalices The Emperor ก็ไม่ค่อยต่างจาก พลังงานของคนที่มีคนคบคนคุยสักเท่าไหร่เลยนะมันเป็นพลังงานที่คุณมีความสุขอ่ะ คุณเป็นคนโสดที่มีความสุขคุณเป็นคนโสดที่มีตัวเลือกเข้ามานะคะแล้วคุณก็พยายามเลือกอย่างค่อยเป็นค่อยไปคุณไม่รีบร้อนอะไรประมาณนั้นอ่ะคือเรียกได้ว่าคุณใช้ชีวิตโสดได้อย่างคุ้มค่าอะไรประมาณนี้คุณให้เวลากับครอบครัวคุณให้เวลากับผู้หลักผู้ใหญ่มีใครเข้ามาคุณก็รับไว้พิจารณาเพียงแต่ว่าคุณก็ค่อยๆเลือกค่อยๆตัดสินใจคุณไม่รีบร้อนนะคะมันทำให้คุณดูมีค่าขึ้นคุณจะมีความรู้สึกสดใสเหมือนเด็กๆมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณยังอ่อนวัยอยู่เสมอนะคะเพราะว่าคุณไม่เอาเรื่องอะไรที่มันหนักๆมาใส่หัว คนที่เข้ามาคุณก็พิจารณาไปอย่างช้าๆคุณพร้อมกันนี้คุณก็ให้เวลากับครอบครัวเป็นคู่ขนานนะคะคุณมีความมั่นคงนะคะในแง่ของการงานในแง่ของทิศทางในสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะในสายตาของคนที่มองเข้ามาหาคุณคนโสด <coughs> ในเดือนธันวาคมนี้ ทีนี้เรามาดูว่ามีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคนโสด Justice ค่ะ Seven of Wands Hermit King of Pentacles และ Three of Pentacles มีคนอายุมากกว่านะคะ มีคนอายุมากกว่า อาจจะ เข้ามาติดต่อเข้ามาพูดคุยเข้ามาสื่อสารกับคุณ บางทีก็อาจจะพูดคุยกันแบบธรรมดาธรรมดา ไม่ได้มีสตอรี่ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกได้ว่าเขาจีบคุณอะไรประมาณนี้ แต่เขาจะคุยเหมือนเพื่อน คุยเหมือนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ ช่วยคุณแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆ แต่ก็จะสื่อสารกับคุณแบบไม่ขาดสายอะไรประมาณนี้น่ะ แต่คุณก็จะไม่ค่อยรู้สึกหรอกว่า มันมีความรู้สึกดีๆแฝงอยู่ในบทสนทนาหรือในข้อความต่างๆ หรือในเรื่องราวต่างๆที่เขาพยายามหยิบยื่นให้คุณ เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้คนโสดก็อาจจะเจอนะคะ อาจจะเจอคนที่ดูดี ดูภูมิฐาน ดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มาสื่อสารด้วยนะคะ มาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะ ในเรื่องงานหรือในเรื่องของการตัดสินใจอะไรต่างๆ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ King of Pentacles ค่ะ The Fool Knight of Chalices นำความรักมาให้ด้วยนะคะ แต่นำความรักมาแบบไม่โจ่งแจ้งนะ Ace of Wands และ Knave of Pentacles เห็นไหมมาเคาะประตู เอานำความรักมาให้ ทุกอย่างมีประตูหมดเลย นำความรักนำความสุขมาให้ หรือเรียกได้ว่า นำทางเอากุญแจมาไขความรู้สึกของคุณ เพื่อจะนำความรักมาให้ คนคนนี้น่าจะมีความเป็นผู้ใหญ่สูง มีความนิ่งอยู่ในตัวเองนะคะ อาจจะได้พบปะเจอกันจากการเริ่มงานด้วยกัน ทำงานด้วยกันนะคะ หรือมีคนกลางเป็นตัวเชื่อมในการติดต่อ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้เป็นตัวเชื่อม ติดต่อคอนเน็กให้คุณกับเขาได้รู้จักกัน ได้ผูกสัมพันธ์กัน ซึ่งมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไป แบบไม่กระตกกระตาก แบบผู้หลักผู้ใหญ่ ที่สานความสัมพันธ์ต่อกันนั่นเอง อ่ะ มาดูว่าไพ่ Precious Gem จะให้คำแนะนำอะไรอีก โอ้ Transparency Snowflakes Obsidian Communication <clears throat> หยินแอนหยาง Rejuvenation นั่นคือการเกิดใหม่ และ Inner Child Inner Child ก็คือความรู้สึกที่มันความรู้สึกในวัยเยาว์นะคะ Communicate คือการสื่อสารหยินและหยางคือความสมดุลนะคะ Transparency นะคะมันก็คือการเปลี่ยนแปลงหรือการแปรสภาพไปอะไรประมาณนั้นนะคะถ้าถามความสัมพันธ์นี้มันจะเริ่มจากความสัมพันธ์ของการมีมิตรภาพแบบเพื่อนก็ได้ มีมิตรภาพแบบเพื่อนร่วมงานที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุยกับเรารู้สึกเอ็นดูรู้สึกเมตตาเรานะคะพอสื่อสารกันมากๆขึ้นค้นพบถึงความรู้สึกที่เขาเรียกว่ามันเป็นความสมดุลมันเป็นส่วนที่ขาดและส่วนที่เติมเต็มต่อกันและกันนะคะแล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมันจะดึงเอาความรู้สึกในวัยเยาว์ความรู้สึกที่ลึกๆของกันและกันออกมาสื่อสารและคอนเน็กกันแล้วก็พูดคุยกันมากขึ้นมากขึ้นมันสร้างให้เกิดความผูกพันเกิดขึ้นกับคุณทีละนิดทีละหน่อยเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนหรือเริ่มต้นจากการเป็นคนที่ มีปัญหาแล้วคอยช่วยเหลือกันคอยแก้ไขกันแล้วมันจะซึมซับรับรู้ความผูกพันเหล่านี้ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกว่าจะรู้ตัวอีกทีนึงก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า มันไปจากกันไม่ได้นะอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้น ทั้งคุณแล้วก็คนที่คุยกันมันจะเป็นเหมือน กระจกส่องซึ่งกันและกันดึงความเป็นเด็กในตัวของแต่ละคนออกมาเพราะฉะนั้นในภาพลักษณ์ภายนอกที่มองเห็นว่าเป็นผู้ใหญ่ มองเห็นว่าเป็นผู้ที่เคร่งขรึมมีเหตุผล แต่พอคุณอยู่ด้วยกันมันมี <coughs> พลังงานบางอย่างที่มันเป็นคู่ตรงกันข้ามกันมันจะคอนเน็กกันได้นะคะแล้วมันเหมือนกับว่าได้เกิดใหม่หรือว่าได้อะไรที่มันรู้สึกใหม่ๆขึ้นได้ดึงความเป็นเด็กในตัวออกมามันก็จะทำให้การสื่อสารนั้นน่ะมัน completely มันสมบูรณ์มากขึ้นแล้วมันมีความน่าประทับใจเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ของคนโสดมีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีกว่าหากเริ่มต้นเป็นแบบไหนมันก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปทีละน้อยทีละน้อยเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่คาดหวังได้ที่มันจะพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางที่ดีจนกลายมาเป็นคนคบและคนคุยกันเลื่อนตำแหน่งไปอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะคะ <coughs> จบแล้วสำหรับคนโสดนะคะหากใครชอบการอ่านไพ่ของจันแพทฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันแพทจะนำมาลงให้แต่สำหรับใครที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวแอดไลน์ ID ที่จันแพททิ้งไว้ตรงนี้ก็ได้ปันปัน1565 PAN PAN 1565อันนี้เป็น ID Line นะคะหรือ เข้าไปใน description อาจารย์แพททิ้ง ID Line ไว้ตรงนั้นก็คือคลิกลิงก์เข้าไปก็สามารถเข้าไปเจอแล้วก็ แอดเข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองนะคะโอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์แพทต้องขอลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย